สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction วงน้องๆ DRIPPIN เธอ ซึ่งเป็นการ comeback ครั้งที่สองของน้องๆวง DRIPPIN จะบอกค่ายอูริมเนี่ย เวลาตัด teaser MV ทีไรอ่ะ มีความน่าสนใจทุกครั้งนะเธอ ไม่ว่าจะเป็นตอน Love League Golden Child Rocket Punk แล้วก็มาถึงวง DRIPPIN จะบอกว่า teaser ทุกครั้งที่ตัดมาทีไรอ่ะ เหมือนเป็นการเรียกน้ำจิ้มตลอด คือพอดู teaser เสร็จปุ๊บอ่ะ อยากฟังเพลงเต็มตลอดเลยอ่ะ น้อง DRIPPIN ก็เช่นกันตอนปล่อย teaser มานะ ฉันเห็นแล้วฉันก็อยากฟังเพลงเต็มกันเลยเธอ แล้ววันนี้น้องๆก็ได้ปล่อย MV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นก่อนที่จะ reaction MV เพลงน้องจะบอกว่าปักหมุดคนที่ฉันโดนตกเป็นที่เรียบร้อยคือ น้องยุนซองนี่เองเธอ ฟังเพลง DRIPPIN ที่ไรอ่ะต้องเปิดเวอร์ชัน fancam น้องยุนซองคือ คือมันเป็นกำลังใจในการทำงานมากๆเลยเธอ เห็นน้องเต้นเห็นน้องยิ้มเห็นน้องเอื้อนเดินในการร้องเพลงก็คือ เป็นกำลังใจฉันแล้ววันนี้น้องก็ได้ comeback กับเพลงใหม่กับเพลง YoungBlood แค่ชื่อเพลงก็มีความน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู MV เพลงใหม่ของน้องน้อง DRIPPIN กับเพลง YoungBlood กันดีกว่าเธอเลยดีกว่าค่ะ บูริเมนเตอร์เทนเมนต์มาแล้วจ้า เปิดฉากมากับน้องดงยุนเลยจ้า น้องดงยุนน้องดงยุนเป็นคนที่คิ้วเข้มน่ารักมากเธอ บอกเลยว่าชอบคิ้วน้องอ่ะเสน่ห์มากแต่ออกค่ายอูริมทำ MV ทีไรอ่ะ MV สวยทำภาพเหมือนหนังเหมือนละครเหมือนซีรีส์อะไรอย่างนี้เลยนะ ชอบ ตอน Golden Child ตอน Burn It ไปคือฉันดูฉันร้องไห้เลยอ่ะ โอ้ จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจจะมีซอมบี้ไหมอ่ะ อ๋อ แสงสว่าง โอ้ จุนโฮดีมาก ผมเมื่อกี้จุนโฮคือแบบดีมาก ชอบความท่าผิวว่าท่าเอื้อนเอ่ยวงเนี้ย โอ้ จุนซองหล่อ โอ้ จุนโฮทรงนี้คือแบบไม่ได้แล้วอะ ใจฉันคือสั่นแล้วอะดีมาก เป็นซาแบบ so cute มากอะ ตาเอ็ดบี น้องยอบมาผมทองเลยรอบเนี้ยหล่อ น้องยอบเป็นคนที่หน้าหวานมากเธอ ตอนเราเต้นอะยังบอกว่าผมยังเด็กๆนะ เป็นซอตะมุตะมีมาก เขียนตาน้องสวยมาก อ่าน้องอาเร็กจ้า น้องอาเร็กเป็นคนที่มีความลูกครึ่งมาก โอ้ย ช็อตเมื่อกี้อเล็กหล่อมาก เธอยุนซองผมดำดีมากคือดีมาก ฟังกรอบ โอ้ยผมหยุดไม่ได้อีกแล้วอะงานดีมากอะ ฟังน่ารักมาก จัง ชอบท่ายังบัตรอะ โอ้ยผมดำยุนซองดีมาก แต่ว่าเซตที่ใส่ชุดสีดำเนี้ยหล่อมาก เซตผมคือโตแล้วหล่อมาก ความหล่อนี้ดีมาก น้องซุนโฮดีมาก ยาว ดีมากโอ้ยโอ้ยอย่ามองงั้นสิ เฮ้ยคือแบบหล่อไม่ไหวแล้วอ่ะดีมาก โอ้ยลูกน่ารัก โอ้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  เก๋อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว
ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง YoungBlood กับน้องๆ DRIPPIN บอกเลยว่าจบได้อย่างงงงวยฉงนจนฉันแบบว่าฮะเกิดอะไรขึ้นจบแล้วจบจริงๆจบแบบว่าอ้าวจบแล้วเหรอ
หลังจากเมื่อกี้แล้วได้งงงวยกับสับสนกับตอนจบ MV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดจบเหมือนปิดไฟสวิตช์ห้องเลยเธอคือแบบบึ๊บแบบปุ๊บจบปั๊บเลย แต่จะบอกว่าเพลงมันมีกลิ่นอายความเป็น Golden Child ไหมอะคือเรารู้สึกว่าลายเส้นของค่ายอูริมเนี่ยมันก็จะมีลายเส้นบางอย่างที่แฝงเข้ามา คือฟังแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือเพลงของค่ายอูริม รู้สึกว่าจังหวะเพลงทำนองเพลงเนี้ยมันมีความเป็น Golden Child แต่ใส่ความสดใสเข้ามามากยิ่งขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ลุคน้องๆ DRIPPIN ยังมีความสดใสอยู่ เพลงมีความโตขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสดใสของน้องๆ ก็ถือว่าค่ายก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงน้องยังคงความน่ารักน้องๆไว้อยู่ เพียงแค่เพิ่มดีกรีความโตขึ้นขึ้นมาเท่านั้นเอง การ comeback ครั้งนี้น้องๆเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าดีกว่ารอบที่แล้วนะในความรู้สึกส่วนตัวว่ารอบเนี้ยมา กระแทกโดนใจฉันมากจนฉันรู้สึกว่า
นี่ดูจบปุ๊บเตรียม pre-order บั้มต่อปั๊บเลยคือมันดีมาก
แต่รู้สึก MV อะแอบน้อยไปหน่อยไม่เหมือนตอนเดบิวต์คือเล่นใหญ่อลังการมาก MV รอบนี้ก็คือรู้สึกแบบ safe safe แล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าโดยรวมคือเราไม่ติดขัดเลยนะ ทุกอย่างดีหมด เพราะฉะนั้นก็อยากฝากเพลงใหม่น้องๆ DRIPPIN กับเพลง YoungBlood ด้วยเข้า YouTube แล้ว search คำว่า YoungBlood ดู MV น้องๆบอกเลยถ้า YoungBlood นี้ติดตาตึงใจฉันมากแบบว่า feel บอกว่าผมเนี่ยเป็นเด็กเลือดใหม่แต่บอกว่าเด็กเลือดใหม่ก็คือน่ารักมากโดนใจฉันมาก
เตรียม pre-order บั้มเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าเราได้บั้มยังไงก็จะมาเปิดดูคนดูแน่นอนแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะชั่นลงไหนเลยติดตามเธอแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝากเพลงใหม่ DRIPPIN กับเพลง YoungBlood ด้วยนะเธอบ๊ายบายค่ะ
We got this young blood.